ที่อำเภอฝางกันบ้างค่ะ โดยจิตอาสาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ได้ปลูกต้นกล้วยกว่า 7,000 ต้น เป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าเปียกสร้างแนวกันไฟลดปัญหาหมอกควันค่ะ ที่บริเวณป่าชุมชนตำบลแม่ข่าหมู่ที่ 8 บ้านห้วยเดือตำบลแม่ข่าอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นี่เองค่ะ ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลนายอำเภอฝางได้เปิดโครงการสิ่งแวดล้อมชุมชน และเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยได้ร่วมกันปลูกต้นกล้วยกว่า 7,000 ต้น เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตตำบลแม่ข่านะคะ ซึ่งจัดขึ้นโดยเทศบาลตำบลแม่ข่าร่วมกับอำเภอฝาง รวมไปถึงคณะสงฆ์ตำบลแม่ข่ากำนันผู้ใหญ่บ้าน หน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ร้านค้าผู้ประกอบการสวนส้ม เยาวชน และประชาชนจิตอาสาค่ะ ทางนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าและต้นไม้ ในเขตเทศบาลตำบลแม่ข่าให้มีภูมิทัศน์ มีทัศนียภาพร่มรื่นสวยงาม นอกจากนี้ค่ะยังลดภาวะโลกร้อน เพิ่มพื้นที่ป่าเปียก โดยน้อมนำแนวพระราชดำริป่าเปียกนะคะมาแก้ไขปัญหาในพื้นที่ การสร้างแนวกันไฟลดปัญหาหมอกควันจากการเผาป่า และยังส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตามแนวทฤษฎีการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าไม้